สบายดีสบายดีทุกคน มื้อนี้แว่นซีมาตัดเอ่อผักอีตู้เนาะ เพราะว่ามันแก่แล้ว นี่ มันแก่แล้ว ถ้าเฮาบ่ตัดมันก็สิแก่แล้วก็ต้นมันก็สิตายเนาะ ก็เลยสิมาตัดเฮ็ดสาวให้มันใหม่ศัลยกรรมให้มันเนาะ <laughs> นี่เนาะเฮาสิมาตัดกันเลย ผักอีตู้นี่ก็เป็นทั้งสมุนไพรแล้วก็เป็นทั้งเอามาประกอบอาหารได้เนาะ มันมีเอ่อมีกลิ่นหอมเนาะ เอาไปใส่เอ่อหมกหน่อไม้ แกงหน่อไม้ก็ได้ แล้วก็แกงเห็ด แล้วก็เห็นเขาบอกว่า เอ่ออิหยังเกาะช่วยลดน้ำหนักนี่ก็ได้เนาะ แก่นมันน่ะ กินช่วยลดน้ำหนักก็ได้ แล้วก็แม่ลูกอ่อนเนาะที่แบบว่าเกิดลูกมาแล้วนมบ่ค่อยมีน้ำนะ เอากิน เรากินเข้าไปก็มันก็เฮ็ดให้แบบว่ามีน้ำนมขึ้นมาเนาะ ทั้งยังช่วยให้ดีหวัดอีกเด้อทุกคน เพราะว่ามันมีรสชาติที่ค่อนข้าง เอ่อ เผ็ดแหน่หน่อยนึงเนาะ แสบร้อนอิหยังประมาณนี้แหละ แว่นก็คือเวียกหลายเนาะ ว่าสิมาตัดตั้งแต่โดนแหละ แต่ว่า เอ่อ ปล่อยไว้มื้ออื่นก่อน มื้ออื่นก่อน ก็เลยแบบว่า เห็นบ่เป็น เป็นดอกแบบว่าแก่เนาะ ที่จริงเราเริ่มตัดอ่อนๆเราก็เอาไปขาย อันนี้เอาไปขายก็ได้ แต่แว่น แต่แว่นน่าจะบ่ได้ขายเนาะ แว่นสิเอาไปตากแห้งแล้วก็เอาไว้กินเนาะ ยามมันอึดหั้นนะ นี่เราก็ตัดออกไปให้เบิดเลยนี่ ตัดตัดตัดไปโลด คือตอนนั้นแว่นแบบว่าเด็ดมันเนาะ ตอนมันออกยอดนะ เด็ดมันดูแล้วมันแตกกิ่งออกมาหลายๆแบบนี้เลย กินก็กินบ่ทัน ก็เลยต้องได้ตัดออก คันสิปะไว้มันก็แก่ทิ่มละล้าเนาะ แล้วเราก็ต้องมาเริ่มปลูกใหม่อีก แต่เราเฮ็ดแบบนี้เราก็บ่ต้องไปปลูกใหม่อีก ก็คือเรากินได้เรื่อยๆเลย กินได้อีกโดน คันเฮ็ดแบบนี้นะ เดี๋ยวมันหักสิป่งยอดใหม่ มันคือมันบ่แก่จักเทื่อนะทุกคน นอกจากใส่หมกใส่แกงแล้วมันก็ยังเอาไปใส่อ๊อเนาะ อ๊อปลาน้อยจั่งซี้ แว่นละมักที่มันแบบว่าใส่หยังก็มัน มันหอมมันนะทุกคน รู้สึกว่ามันดับคาวได้ดีเนาะ แต่ถ้าสำหรับไผที่เอ่ออยากได้แก่นมันไว้ปลูก เราก็ปะไว้ให้มันแก่เลยเนาะ แล้วเราก็ค่อยมาปลูกต้นใหม่ ถ้าเราบ่อยากปลูกใหม่เราก็ตัดแบบนี้แหละ ผักอันตระกูลนี้ก็เฮ็ดได้เบิดเนาะทุกคน คือผักอีตู่แล ผักอีตู่ขาว ผักกะเพราจั่งซี้ก็ตัดแบบนี้เลย นี่นะทุกคนที่มันเป็นดอกน้อยๆแบบนี้นี่ก็บ่ได้ต้องเอาทิ่มต้องเด็ดทิ่มโลดนี่ นี่แบบนี้ ดอกน้อยๆก็บ่ได้มันสิแก่ เห็นดอกน้อยเดียวก็บ่ได้ต้องเด็ดทิ่มโลดคันสิบ่ให้มันแก่ก็บ่ต้องปล่อยมันไว้ ต้นนี้นี่เอ่อแถวๆนี้แว่นปลูกได้เอ่อสองสามเดือนแล้วทุกคนประมาณนี้แหละอืมนี่ก็คือเด็ดกินตลอดตลอดตลอด อันนี้ อันนี้ก็เด็ดกินบ่ทันมันก็แก่เนาะบ่ได้เอาไปขายแน่นะปลูกไว้กินบ่ได้ขาย กินก็กินบ่ทัน คือยามฝนนำทุกคนยามฝน ถ้ายามฝนนี่มันสิงามผักอันนี้นะนี่เฮาแค่มีหน้าที่ปลูกเนาะต่อไปก็เรื่องรดน้ำก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเทวดาเนาะ <laughs> เรื่องงามมันก็งามเองตามธรรมชาติ เพราะว่ามันมันเป็นพืชที่มักน้ำอยู่แล้วเนาะแว่นก็สิตัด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 ไปให้เบิดนี่แหละบ่ให้เหลือเลยจ้ะอันที่เป็นดอกเนาะนี่เด้อทุกคนเราก็ได้ตัดออกไปเบิดแล้ว นี่ ตัดร่อนแบบนี้เลย นี่เอ่อแว่นตัดที่สามมันเต็มแล้วเนาะ แว่นก็เอาคุมาใส่ เดี๋ยวแว่นสิ ไปตัดบอนนั้นอีก นี่บอนนี้ก็สิตัดให้เบิดคือกันเนาะ อันที่แก่นี่สิตัดออกให้เบิดเลย เสียดายเนาะคิดไปคิดมาก็คือว่าสิเอาไว้ให้มันแก่ดี ตัวนี้ คือเอาไว้เปรียบเทียบกันเนาะบางเทื่อก็หรือจังใดวะอืมทุกคนนี่ อันนี้ต้นต้นกะเพราเนาะเอ่อสิบอกอันนึงเนาะเห็นบ่มันกำลังสิเป็นดอกออกเฮามาเด็ดยอดมันออกเลยแบบนี้ นี่เด็ดออกแบบเลย คือผักกะเพราแล้วก็ผักโหระพาเนาะผักอีตูแล่ <laughs> นี่ผักอีตูแล่คือกันเนาะถ้าสมมุติมันเป็นดอกก็ให้ตัดออกเลย ถ้าหาบ่ตัดมันก็สิแก่ เพราะว่านั่นมันเป็นเอ่อสายพันธุ์เดียวกันเนาะนี่ อันนี้นี่ อันนี้แว่นก็ได้แบบว่าตอนมันยังน้อยเนาะถ้าอยากให้มันเป็นฟุ่มนะให้มาเด็ดออกรดยอนี่เด็ดออกแล้วมันก็สิแตกไปเรื่อยๆนี่ เด็ดออกเลยบ่ต้องเสียดาย เด็ดออก เนี่ย เด็ดออกโลด เดี๋ยวมันก็สิแตกเป็นฟุ้มงามๆเลยเห็นบ่ตอนยังน้อยมีต้นเดียว แบบ ขึ้นมาแบบมียอดเดียวขึ้นมาเลยเนาะ ขึ้นมาประมาณประมาณนี้แหละนี่นี่นี่ต้นนี้ แล้วแว่นก็มาเด็ดออกปึ๊บ แล้วมันก็แตกออกมาได้ได้แบบนี้เห็นบ่ ถ้าเราเด็ดไปเรื่อยๆมันก็สิแตกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแว่นสิบ่ตัดดีกว่าเนาะอันนี้เนาะแว่นสิเอาไว้ให้มันแก่เนาะ เพราะว่าแว่นก็ตัดได้ตัดไปหลายแล้วเนาะ แต่อันนี้แว่นสิเอาไปตากแห้งเนาะเพื่อบางทีได้ใช้ ยามมันบ่มี เอาไปตากแดดไว้ให้มันแห้งแล้วก็ใส่อัน โถไว้เดี๋ยวอาทิตย์นึงเรามาเบิ่งกันว่า ต้นอันนี้นี่มันสิเป็นฟุ่มแพ้บ่ มันสิออกมาแบบใดมันสิงามๆบ่เดี๋ยวอีกอาทิตย์นึงเรามาเบิ่งกัน
แล้วนี่ก็คือสองอาทิตย์ผ่านไป นี่แตก ยอดออกมาเบิดแล้วทุกคนเห็นบ่ แตกออกมาทุกอันเลย วิธีนี้ก็ถือว่าได้ผลเนาะทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งต้นนี้ ต้นนี้ก็คือกัน นี่ แตกออกมาใหม่เบิดเลย ต้นผักอีตู้แรกก็คือกันเนาะผักโหระพานี่ ก็คือกันกับต้นผักอีตู้เห็นบ่ นี่ งาม แล้วก็อ่อน แล้วก็เป็นฟุ้มดี ช่วงนี้ฝนตกแน่เนาะมันผักอีตู้ขาวมันมักน้ำฝนผักอีตู้แรกเลยบ่มัก บ่มักฝนเนาะ โอเคทุกคน คลิปนี้ก็สิได้ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ